พูดถึงเรื่องจิตมันจบยากญาติโยม เพราะว่าทั้งโลก ทั้งโลกนะกามโลกรูปโลกอรูปโลก กามโลกมีทั้งนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ใครจะไปสู่กำเนิด อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็เพราะจิตนำไป จะมามนุษย์สู่แดนสุคติก็จิตนำมา จะไปสวรรค์6 ชั้น ก็จิตเป็นผู้นำไป จะไปรูปพรหม16 ชั้นก็จิตเป็นผู้นำไป จะไปสู่ อรูปพรหม อีก4 ชั้น จิตเป็นผู้นำไป โลกทั้งหมดนี้ จิตเป็นผู้นำไปน่าคิดไหม เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่เราจะต้องฝึกฝนอบรมจิต มันจึงเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะบรรดาสัตว์โลกนี่ ปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขก็คือสิ่งที่เชิดชูจิต สิ่งที่เชิดชูจิตคืออะไร บุญ ถ้าบุญเกิดร่วมกับจิตแล้ว จิตจะดีดี ถ้าบุญเกิดร่วมกับจิตเวลาใดๆก็ตาม เราสังเกตดูใจเรานี่เราจะเข้าใจ เวลาบุญเกิดร่วมกับจิต มันรู้สึกว่ามันอิ่มใจชื่นใจ ประทับจิตประทับใจ ถ้าเราดูเรานะ ทีนี้มันจะคิดอย่างไร มันก็จะคิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ถ้านึกถึงพ่อแม่ก็โอ้ พ่อแม่มีคุณล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน ถ้าบุญเกิดร่วมกับจิต ไม่กล้าจะทำให้พ่อแม่เสียใจ จะพูดอะไรก็ระมัดระวังจะทำอะไรก็ระมัดระวังเพื่อรักษาจิตของพ่อของแม่ เพื่อเชิดชูจิตของพ่อของแม่ บูชาคุณอันล้นฝาเหลือแผ่นดินที่พ่อแม่ให้ชีวิตเรามา มันหลุดคิดจังสิ คันบุญก็รวมกับจิต และนอกจากนั้นก็อยากจะไปช่วยอันนั้นอยากไปช่วยอันนี้ของปู่ย่าตายายอะไรต่างๆก็ตามคิดแต่เรื่องดีดี อันนี้คือเราดูจิตเราถ้าบุญเกิดร่วมกับจิตเป็นอย่างนั้น เหมือนญาติโยมทั้งหลายมาวันนี้ก็เช่นกัน บุญเกิดร่วมกับจิตโอ้ยไปเหตุบุญอยู่วัดบ้านเก่าบ่อจังหน่อยเนาะ ไปถวายสังฆทาน ทำบุญข่ายวันเกิดเนาะ แม่นุชบ่ได้มานำก็บ่เป็นอย่างดอก เอาใจมานำลูกหลานเป็นตัวแทนจังสี่เป็นต้น คันบุญเกิดดีดีอย่างว่าเป็นตาอัศจรรย์อีหลี คันเมียเว้านำผัวกับพ่อพ่อพันว่าเด้ พ่อสิไปใส่น้อมื้อนี้พันว่า ส่วนผัวกับจิตเป็นบุญกะโอ้ยแม่มื้อนี้ สิไปเหตุงานเหตุการณ์อยู่บ่หันบ่นี่เด้อแม่เด้อ รถเว้ากันจังสิแม่ มันโลอิ่มจิตอิ่มใจ ลูกหลา มื้อนี้วันจันทร์เด้อไปโรงเรียนลาว่าซั่นครับโลด ลูกเกิดขึ้น บุญก็ขึ้นร่วมในจิตใจของลูกของเต้าก็ดี ผมที่ไป เรียนหนังสือผมที่ตั้งใจเรียนครับผมที่เอาเก่งๆครับ เก่งด้วยดีด้วยครับพุนน่ะ ขั้นบุญเกิดร่วมหรือเป็นแนวนั้นเบิดยังว่า แม่นบ่ญาติโยม ฮะ แม่นบ่ บัดนี้ผู้ใดเบิ่ง บัดนี้เฮาบ่แม่นเบิ่งเฮาได้บัดนี้ บ่ต้องไปแย้งแวนอันนี้ มันอิ่มใจ คันเบิ่งผู้อื่นใจผู้อื่นเป็นบุญเป็นแนวใด รถยิ้มแย้มแจ่มใสเอิบอิ่ม คันพ่อแม่ใจเป็นบุญยามใดก็ลูกเต้าก็โอ้ยจะแม่นอิ่มอกอิ่มใจ ลูกเต้าพ่อแม่เห็นลูกเห็นเต้ามีบุญมีกุศลก็อิ่มอกอิ่มใจ เบิ่งหน้าก็ฮู้จัก เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นคือบุญญาติโยม <coughs> เราอยู่น้ำกันเย็น เย็น อยู่นำกันกันนี่ อยู่นำกันดี ดี น่าอัศจรรย์บุญอีหลียังวะ บัดนี้เมื่อบุญเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใจน้อมไปสู่ธรรมบัดนี้ เห็นบ่ น้อมไปสู่ธรรมได้บัดนี้อยากปฏิบัติธรรมได้บัดนี้ ก็เลยได้พากันประพฤติปฏิบัติธรรมจังสี่เป็นต้นอันนี้ว่าพื้นประโยชน์ของบุญ บัดนี้คันว่าเรื่องบุญแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าเรื่องของจิตเนี่ย แต่ว่าธรรมชาติของจิตนี่โอ้ยจะแม่นมันเว้ายากเพิ่นว่าพุทธเจ้าว่า คันบุญเกิดแล้วดีดี แต่คันบุญบ่เกิดแล้วลด ปวง ฮู้จักปวงบ่ เฮ้อคุณหนู ฮู้จักปวงบ่ล่ะ บ่ว่าซั่น <laughs> เนาะบ้าบ้า บ่บ่เข้าใจตัวละ เข้าใจอยู่บ่บัดนี้ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เห็นบ่ เพราะธรรมชาติของจิตพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ ห้ามบ่ให้มันไปสู่บาปนี่ห้ามยากยาก ห้ามยากอีหลี บ่แม่นธรรมดาเพราะหยังติ เพราะ ธรรมชาติของจิต มักตกไปสู่อารมณ์ที่ต่ำ ธรรมชาติของจิตเป็นแนวนั้น พระพุทธเจ้าประดุปมาคือกันกับน้ำ ธรรมชาติของน้ำนี่ย่อมตกไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำขออภัยน้ำนี้มักตกไปสู่ที่ต่ำ ต่ำมองใดบ่ต้องเซิ้นน้ำมันไหลไปเอง แม่นบ่ ว่าจะเงียงขวดเทาะไหลกอกๆออกโหลด มองใดตามไหลไปโหลด ท่วมซะท่วมซะมองสูงบ่ท่วมเด้ มองใดตามนี่ไหลสะไปเลย ท่วมเข่าก็ท่วมท่วมนี่หยังก็ท่วม ท่วมบ้านท่วมเฮือนคนก็ท่วมสะท่วมใจ ธรรมชาติของน้ำเป็นแนวนั้นมักตกไปในที่ต่ำ ธรรมชาติฉันใด จิตใจของคนทั้งโลกก็มักตกไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำเหมือนกันฉันนั้น ห้ามยากว่าบ่เสื่อน เบิดมื้อ หรือเดือนหนึ่งก็ช่าง เราจะไม่โกรธใคร ได้บ่ สิบ่สูนให้ไผ ข้าพเจ้าจะไม่ด่าใครทั้งโลก สมมติว่า ลองอธิษฐานจิตไว้มันสิได้จังมือ เนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs> จะหน่อยเห็นไก่ขี่เสียงาน ยังว่าไปสูนให้ไก่อีกโอ้ยป่านว่าไก่มันหูเหลืองหูเล่า มันปวดหมดแต่มันก็ขี่มองหันยังว่าไก่ ยังไปสูนให้ไก่อีกจังสินะ แล้วก็ ผู้นั่นแน่ผู้นี้ โอ้ยจังว่าเฮาเหลียวเบิ่งคนในโลกเวลาบุญเกิดยิ้มแย้มแจ่มใสดีดียามบาปเกิดหน้าบูดมูยู อยู่ แม่นบ่แม่แจ๊ะ เนาะใครอยู่ดอกแม่แจ๊ะคู่มือนี่ ใครมาแต่โดนเลยแม่แจ๊ะ <laughs> จังสินะ เด้อเพราะฉะนั้นหลวงตาเรา ศึกษาพระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้แล้วโอ้ยจะแม่นอีหลีคือการกับหลวงตาสมัยก่อนนั่นแหละก็เป็นบ่แม่นบ่เป็นดอก เว้านี่บ่แม่นเว้าผู้อื่นนี่เว้าหลวงเจ้าของได้นี่ แน่หน่อยเว้าบ่ฟังความมันสิได้บ่กัดแขวกาดกาดจนว่าคือมื้อนี่เกือบเบิดเลยยังว่ามีแต่แขวปลอม กัดเสียผู้อื่นหลาย ผู้น่ะ หือเสน่ห์แม่ มันก็บ่ยากตายซะเดี๋ยวนี้ เป็นแน่แล้วก็ดีพุ่นน่ะ ซัวฟากหมานี่พุ่นน่ะ มันก็บ่น่าเชื่อว่าให้เน้นปานนั้น แต่ว่าบ่แม่นสั่งเขาเจ้าเด้ อยากให้เขาเจ้าดี สุดแต่หายเอา โอ้ยจะมันเกิดมากกว่ามื้อนี่แหละอุ้ยจะแม่นเนาะว่าซั่น คนบ่จักทีบบ่จักแดนรถเป็นแนวหันยังวะ พระบ่จักทีบบ่จักแดนก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อบ้าบ้าบอบอ ขนาดเป็นพระแท้ๆได้นี่เงิดบ่ แน่หน่อยมันที่ซ้ำใดปฏิว่าอีกเนาะ บัดอายุไปอยู่มาได้ศึกษาไปศึกษามาฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์เพิ่นแสดงธรรม โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปรีชาญาณมุนีก็ดีเพิ่นแนะนำพร่ำสอน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากร วัดบ้านแก้งเหนือก็ดีหลวงที่หลวงตาไปปฏิบัติธรรมนำ เว้าไป เว้าไปโอ้ยจะแม่นเว้าธรรมะถึงอิริยาตโยม สอนแล้วสอนอีกเพิ่นโลกสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกเพิ่นบ่ให้เด้ เพิ่นบ่ด่าเด้ สอนแล้วสอนอีก เฮาหลบฟังแล้วโลดโอ้ยจะแม่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นดีคักดี ดี เอาไปมาก็เลยว่าสันเฮาก็เฮ็ดคือเพิ่นซะว่าสัน ฝึกจิตฝึกใจไปภาวนาไปไปมาโลดๆ เฮาบ่สร้างคนจะแม่นดีคักเด้อฝากไว้เด้อญาติโยมเด้อ คันเฮายังสร้างคนอยู่นี่เฮายังเป็นทุกข์หลายอยู่ ฝากไว้ซะ ผู้ใดเว้าดีทำดีเราสาธุ ผู้ใดเว้าบ่ทันได้ดีทำบ่ทันได้ดีก็ สักวันหนึ่งเขาอาจจะดีได้ จังซี่นะ บ่เครียดบ่สูนบ่หน้าบูดบ่หน้าบึ้งบ่หน้าแข็งบ่หน้างอให้ผู้ใด เนาะพอสุบันเนาะ บ้านหนองคอง นานๆที่จะได้มาเยี่ยมเทื่อหนึ่ง จังซี่นะ เดี๋ยวจังว่าขอฝากญาติโยมทั้งหลายเอาไว้ อย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก ผู้ใดเฮ็ดดีเว้าดียามดีสาธุ ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ดีเว้าบ่ได้ดีลาลา เว้าใหม่เด้อลาเด้อ บักหำ เฮ็ดใหม่เด้อลาเด้อ อีนาง เฮ็ดใหม่เด้อลาเด้อ คันผัวกินเหล้าก็พ่อพ่อเศร้าซะเด้อพ่อเด้อ เลิกซะเหล้าพ่อเอ้ย ก็ว่าสิแหละ คัน บ่ทันได้เศร้าก็พ่อเลิกซะพ่อ เว้าจะอยู่จังซี่ สแตกแต่เราอย่าเว้าจักเทื่อ เนาะ จะไปว่าอีหยังจังสั่นแม่ ขนาดที่บอกมวนๆพ่อเศร้าซะพ่อเลิกซะพ่อ ก็เว้าแต่อยู่จังซี่แหละ คันเห็นเมียหน้าบูดก็จะไปให้เมีย จะแม่นหน้าบูด ก็จะไปว่าจังสั่นก็ยังว่าหน้าบูดสิว่าจังใด เฮาก็ว่าแม่ บ่เป็นตะเบิงเนาะหน้าบูดแม่ก็ว่าซั่นตัว บัดแม่ยิ้มยามใดโลดโอ้ยอิ่มใจบัดแม่หน้าบูดยามใดโลดบ่คักแม่ก็ว่าซั่นตัว ก็คุยกันอยู่จังซี่แหละ สักวันหนึ่งมันสิเย็นลง เย็นลงเอาแหละซ้ำนี่ซะก่อนเนาะให้มันจบมันบ่จบในเรื่องจิต แต่ว่าเฮาเฮ็ดบุญไว้นี่แหละญาติโยมมันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นย้อนบุญสรุปสั้นๆเพราะฉะนั้น วันนี้หลวงตาปรารภธรรมะมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของจิต เพิ่มเติมเสริมสติปัญญาก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะอาศัยบุญพบพระพุทธศาสนาก็เพราะอาศัยบุญ มีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยก็เพราะอาศัยบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคนมีบุญมีกุศลแล้วจึงมีโอกาสสร้างสมอบรมคุณงามความดี มีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราทั่วตำบลของเราทั่วอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ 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 และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ